สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาอัปเดตจากที่ครั้งที่แล้วนะที่เรา ปลูก มะม่วงใช่ไหม โดยใช้เม็ดเม็ดที่เราเริ่มเพาะมาก่อนให้มันมี ออกมานิดนึงถ้าเพื่อนจำได้นะ ก็ตอนนี้ ผ่านมาสิบเจ็ดวันจากที่เราลงดินไปแล้วตอนนั้นเราลงไปสอง สองเม็ดแล้ว เพื่อนๆทีเนี้ย เริ่มขึ้นแล้ว อ่าอย่างเม็ดเนี้ยขึ้นมาหนึ่งสอง สาม สามสี่ ห้าแต่ว่าอีกสองต้นมันยังขึ้นมาไม่เต็มที่แต่ถ้าอีกกระถางหนึ่ง อีกกระถางหนึ่งมันขึ้นมาสามต้นแล้ว ก็จะมีหนึ่งสองสามแล้วก็สี่ อันนี้เพื่อนๆลองดูนะ เม็ดมันนะ ถ้าดีๆนะ มองดีๆมันจะเป็นสีเขียว เห็นไหม ถ้าถ้าเม็ดอย่างเงี้ยเม็ดเม็ดที่เพาะแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ มันจะเป็นเม็ดออกสีดำๆคือไหม้ไปเลยดำไปเลย แต่ถ้าเม็ดที่ที่เพาะแล้วมันติดอ่ะ จากสีขาว มันก็จะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้เลย นี้เลย อ่า ตอนนี้เดี๋ยวรออีกสักประมาณผมว่าสักเดือนหนึ่งอ่ะก็เดี๋ยวจะแยกเป็น ออกมาเป็นสี่ต้นละ แต่ว่ามันจะมีอันอันอันก่อนหน้านี้ที่เราทำไปเนาะ อันนี้เนี้ยขึ้นแค่สาม อันนี้เหมือนกันอันนี้ก็ขึ้นแค่สาม สามต้น ก็ สรุปนะเพื่อน จากที่ทดลอง ทดลองมาสองแบบ ก็คือแบบแรกเนี่ยเนี่ยจะเป็นเม็ดที่เราแกะเอาเฉพาะเม็ด เม็ดอย่างเดียวมาปลูกเลย อันเนี้ย ก็ขึ้นก็ขึ้นนะติดติดง่ายเปอร์เซ็นต์ติดสูงแต่ว่าจำนวนต้นที่ขึ้นน่ะจะได้แค่สามต้น แต่ถ้าเป็น เม็ดที่เราเพาะให้มันเกิดรากก่อน รากเกิดขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยมาลงดินเนี่ย โอกาสที่ขึ้นสี่ต้นนะมีสูง ตอนนี้ก็ขึ้นมาละสามตรงนี้อีกต้นหนึ่ง กำลังเป็นเดือยอยู่ ต่อไปถ้ามัน อ่าผงกหัวขึ้นมาได้มันก็จะเป็น อ่าใบแบบ แบบแบบเพื่อนๆเขาอะเนาะ อืม ก็ได้หมดได้หมดแล้วแต่สะดวกแต่ถ้าสะดวกสุดก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือปอกแต่เมล็ดแล้วก็ลงดินได้เลย อันนี้ก็ใช้เวลา ประมาณสามอาทิตย์ถึงขึ้นมาเป็นต้นอ่อนแบบนี้นะ แต่ถ้าเราเพาะแบบ มี อ่ารากแล้วแล้วลงดินนะ ใช้เวลาแค่ประมาณสองอาทิตย์นิดๆสิบเจ็ดวันเงี้ยได้เป็นต้นนี้เลย โดยต้นนี้มันจะขึ้นตั้งแต่มาเริ่มประมาณสองอาทิตย์ก็ขึ้นแล้ว ประมาณนี้นะเพื่อนก็เดี๋ยวเราจะเริ่ม แบ่ง แล้วก็เก็บไว้ปลูกเพาะเป็นให้มันแข็งแรงแล้วเดี๋ยวเราไปลงดิน กันนะครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ